เก็บใบเยลลี่ ทำความสะอาด และมาขยำกับน้ำอุ่น เสร็จแล้วเทใส่ถาดนำไปแช่ในตู้เย็น เราจะได้วุ้นสีเขียวมรกต อุดมไปด้วยคลอโรฟิลล์จากพืช สุดยอดเลยค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
วันนี้ย่าย่าจะพาทุกคนมาชมต้นวุ้นเยลลี่มหัศจรรย์หนึ่งพันไม้ค่ะ ต้นวุ้นเยลลี่สองต้นนี้ ต้นโตแล้วนะคะ อยู่ที่บ้านค่ะ นี่คือใบของต้นเยลลี่ค่ะ ใบจะแผ่ไป แผ่ไปรอบๆทรงพุ่มนะคะ ที่ข้อใบก็จะมีรากพิเศษหรือว่ารากอากาศค่ะ ใบเป็นสีเขียวสวย สีเขียวมรกต ใบหนา ก้านใบเห็นชัดเจนค่ะ ต้นเยลลี่ชอบความชุ่มชื้น รดน้ำทุกวันค่ะ อยู่ในกระถางใหญ่ สิบห้า นิ้ว ใส่ปุ๋ยคอกให้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ใช้ไม้ไผ่ปักค้ำยันไว้ค่ะ ยังไม่ทำหลักไม้เลื้อยให้น้องเขาเลยค่ะต้นเยลลี่นอกจากจะดูแลง่ายแล้วนะคะ ต้นเขาสามารถอยู่ที่ร่มรำไรได้ถึงแดดจัดเลยค่ะ แต่ถ้าไม่โดนแดดเลย ต้นจะไม่เติบโตนะคะ อยู่ตรงนี้มีต้นไม้อื่นอีกหลายต้น แต่ต้นเขาจะดูเด่นกว่าต้นอื่นๆนะคะ อ่า ข้างล่างตรงนี้ก็มีต้นพริกนะคะ อยู่กระถางติดๆกันเลยค่ะ ตรงนี้แดดจะร่มในช่วงเย็นนะคะ ช่วงเช้าจนถึงเที่ยงจะมีแดดจัดค่ะ ต้นเยลลี่นี้มีรากอากาศที่สามารถจับกับหลักไม้เลื้อยนะคะ หรือหากมีพื้นที่กว้างพอจะทำเป็นซุ้มหลังคา ให้ต้นเยลลี่ขึ้นเลื้อยหลังคาก็ได้ค่ะ เวลาเราเด็ดใบเยลลี่ไปทำวุ้นเยลลี่นะคะ อย่าเลือกที่ยอดค่ะ จะไม่เลือกใบอ่อนเกินไปนะคะ ให้ต่ำกว่ายอดไปประมาณใบที่สามที่สี่ค่ะ และไม่เลือกใบที่อยู่ล่างสุดเหมือนกันนะคะ จะทำให้มีกลิ่นเหม็นเขียวค่ะ เด็ดใบเยลลี่มาได้ตามความต้องการแล้วนะคะ ก็นำไปล้าง สองสาม รอบค่ะ ที่ใบไม้ที่เก็บจากต้นก็จะมีฝุ่นละอองเกาะอยู่นะคะ ล้างเสร็จแล้ว เอาก้านใบตรงกลางออกนะคะ แล้วล้างน้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง พอล้างเสร็จแล้วก็ นำวางไว้ ผึ่งลมไว้ให้แห้งค่ะ ล้างอีกครั้งหนึ่งให้สะอาดนะคะ วางพักไว้ก่อนนะคะ เทน้ำอุ่นลงไปให้พอท่วมใบเยลลี่นะคะ แล้วก็ขยำขยำขยำอย่างนี้แหละค่ะ พอขยำเสร็จนะคะ จะเละๆอย่างนี้นะคะ อาจจะได้กากแยกกากไว้ต่างหากเลย เอาส่วนน้ำ ที่เราจะเอานะคะ ไปกรองกับกระชอนตาถี่ค่ะ นำของเหลวที่ได้นี้นะคะ ใส่ถาดไปแช่ตู้เย็น เราจะได้ วุ้นเขียวมรกตอย่างในภาพนี้นะคะ รุ่งเช้าหรือผ่านไปหนึ่งวันนะคะ นำออกจากตู้เย็นตัดเป็นชิ้นได้ตามที่ต้องการค่ะ เราจะได้วุ้น original รสธรรมชาติค่ะ ไม่เหม็นเขียว สรรพคุณของเยลลี่นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ นี่คือตัวเอกค่ะ ถ้าเราต้องการความหวาน เราก็เพิ่มน้ำเชื่อมลงไปนะคะ น้ำเชื่อมในขวดนี้คือน้ำเชื่อมค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปนิดนึง หรือความหวานตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ แต่ถ้าต้องการความมัน ก็เพิ่มกะทิสดลงไป หรือ ต้องการความเย็น น้ำแข็งเลยค่ะ อ่า เพิ่มน้ำตาล เพิ่มกะทิ เพิ่มน้ำแข็ง เราก็เลือกกินในรสชาติที่เราต้องการ หรือเราพึงพอใจได้เลยนะคะ แต่เราจะได้รับประโยชน์เต็มๆเลยค่ะ วุ้นเขียวมรกตนี้นะคะ อุดมไปด้วยคลอโรฟิลล์จากพืชค่ะ ไม่ผ่านความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยร่างกายของเราแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ เยลลี่ พืชมหัศจรรย์ ใบไม้พิเศษ เนี่ยค่ะ คือความพิเศษของต้นเยลลี่ค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ เพื่อนๆท่านใด เคยทำเยลลี่แบบนี้ หรือต้องการ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย